สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Naruemon Plienpae คุณครูแจ๋วแหววอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสถาปนาอาณาจักรไทย และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของอาณาจักรไทยค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การสถาปนาอาณาจักรไทย มีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ส 4.3 เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรัก ความภูมิใจ และธำรงความเป็นไทย ตัวชี้วัด ส 4.3 ป 3/1 ระบุพระนาม และพระราชกรณียกิจโดยสังเขปของพระมหากษัตริย์ไทย ที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 สามารถอธิบายเกี่ยวกับประวัติของอาณาจักรไทยโดยสังเขป 2. วิเคราะห์ความสำคัญของพัฒนาการของอาณาจักรไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ ข้อที่ 3 เห็นคุณค่าและความสำคัญของอาณาจักรไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ นักเรียนคงจะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ คุณครูแจ๋วแหววจะพานักเรียนไปรู้จักวิวัฒนาการของการสถาปนาอาณาจักรไทยกันค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะได้รู้จักวิวัฒนาการของอาณาจักรไทยนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นมากเพียงใดไปติดตามกันเลยค่ะ
เมฆ เมฆตื่นได้แล้วลูก ถึงบ้านคุณปู่แล้ว
อืม
อ้าว เมฆสวัสดีคุณปู่สิลูก
สวัสดีครับปู่
อืม สวัสดีหลานรัก
โอ๊ยเมฆกลับมาเพชรบุรีจนได้นะ
อืม
โถเอ้ยไม่ได้อยากมาซะหน่อยอยู่กรุงเทพสบายกว่าตั้งเยอะอ้าวแล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันตะวันไงลูกพี่ลูกน้องอะจำไม่ได้เหรอที่
อ๋ออย่าขี้แย่นะ
เฮ้ยไม่ใช่นายนี่มันเฮ้ย
เออ
เอาเด็กๆอย่าทะเลาะกันสิเข้าบ้านกันดีกว่าปู่มีขนมด้วยนะ
ทำไมต้องมาอยู่นี่ด้วยเนี่ยไม่เห็นอยากมาเลย เฮ้อออกไปนะเจ้าแมวบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แก่นแก้ว แก่นแก้วออกจะน่ารักแสนรู้นะ
เรย์โห ว้าวนี่ของสะสมของปู่เหรอครับ
อืม
เยอะจัง นี่แม่ก็มีของสะสมเหมือนกันนะปู่
อืม
โห มีอะไรบ้างครับเนี่ย ขอผมดูหน่อยนะครับ
เอาสิ
ปู่เก็บของพวกนี้ไว้ทำอะไรเหรอครับ
ของเก่าพวกเนี้ยมีค่านะ
หูเอาไปขายได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีค่าทางใจต่างหากล่ะ
ถูกต้องเอาไว้เตือนใจเรื่องในอดีตยังไงล่ะ
ปูอันนี้อะไรเหรอครับ
อืม อ๋อเป็นเหรียญรัตนาภรณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9พระราชทานให้ปู่ตอนทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ปู่ได้เห็นพระองค์ทรงงานหนักมากเพื่อประชาชนทำให้ปู่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ
บ้านปู่มี Wi-Fi ไหมครับ
ตั้งใจฟังปู่หน่อยสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่หลานรู้ไหมว่าพวกเราทุกคนเน่ะเป็นหนี้บุญคุณพระมหากษัตริย์นะ
เราทุกคนเลยเหรอครับปู่แต่ผมไม่ได้เป็นทหารเหมือนปู่นะ
นั่นสิคะปู่ หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจ ทำไมเหรอคะ
ร้านรู้ไหมว่า800 ปีที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ทุกพระองค์ทรงทำทุกอย่างเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพวกเราเรามีตัวอักษรไทยมีระบบส่งน้ำก็เพราะพระขุนรามคำแหงและไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางที่พวกเราใช้กันก็เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ริเริ่ม ที่พวกเราคนไทยทุกคนได้เรียนหนังสืออย่างทั่วถึงด้วยนะ
หู ที่พวกหนูได้เรียนหนังสือนั่นเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะแม้แต่ขนมที่ตะวันชอบก็เป็นโครงการของในหลวงท่านนะ
ว้าว จริงด้วยค่ะ
เห็นไหมพวกเราอยู่ใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดไหน
ปู
หืม
ขนนกนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อ๋อปากกาขนนกไงล่ะแต่ด้ามนี่มันน่าจะพังแล้ว
งั้นผมขอเอาไปเล่นนะครับ
ได้สิย้ายหายนะเจ้าเมฆ
ครับผมเอาไปเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเบื่อแล้วจะเอามาคืนนะครับ
นี่รอฉันด้วยสิ
โอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึย
เอ้ย
โอมเพียง
เอ้ยไม่เอาไม่เล่น
ไม่เล่นหรอได้นี่แน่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 
ไม่ อาชิว
เฮ้ย
อุ้ยดูสิเหมือนมันอยากจะบอกอะไร ฮะมาหลับอยู่โดนปลุกดีใจ
บ้าหนาตะวัน หู โคตรเจ๋งเลยอะ หู นี่มัน
อ๋อ อะไรนะ
ลองเข้าไปดูกันไหมตะวัน
หรือว่า
นี่คือประตูทะลุมิติ
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ย
โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ส
ส
มัย
มัย สุ
สุโข
โขทัยสมัยสุโขทัย
ทัยสมัยสุโขทัย พระร่วงที่ทำทำนบก็คือพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจัตวัน
พวกเจ้าตามข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
พวกเราหลงทางค่ะ
สุโขทัยเป็นเมืองบนเขาสูงน้ำมาไม่ถึงพระรุ่งท่านจึงวางระบบน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้
เมฆเมฆดูสิจู่ๆกระพลของแก่นแก้วก็ส่องแสง
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้นนะประตูมิติเปิดออกแล้วรีบเข้าไปเถอะแม่เดี๋ยวจะไม่ทัน
นักเรียนคะหลังจากได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยกับการสถาปนาอาณาจักรไทยแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะคุณครูอยากจะให้เด็กๆลองตอบคำถามสัก2ข้อลองคิดตามพร้อมกันนะคะข้อที่1ค่ะจากการชมวิดีทัศน์คลิป The Diary ประวัติศาสตร์ชาติไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์นักเรียนคิดว่าพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไร และนักเรียนรู้สึกอย่างไรกับพระมหากษัตริย์ไทยคะลองคิดดูนะคะข้อที่1ค่ะและข้อที่2ค่ะ ลองคิดสิคะว่าเมื่อชมแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตได้กระทำไว้ นะคะไหนลองคิดดูค่ะ ค่ะเด็กๆก็คงจะได้คิดตามและได้ตอบคำถามไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะเราก็จะได้ทราบแล้วว่าพระมหากษัตริย์ไทยนั้นเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือประชาชนนะคะพระองค์ท่านได้ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะคะเด็กๆทุกคนก็คงจะมีความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้เราจะไปฟังเพลงอีกหนึ่งเพลงนะคะซึ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเช่นกันค่ะและเราจะได้ย้อนกลับไปดูสิคะว่าในอดีตนั้น พระมหากษัตริย์นั้นได้สร้างบ้านแปลงเมืองได้ทำประโยชน์เพื่ออะไรในแผ่นดินไทยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม นาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราว่า มาม่วงมาขาม มาพร้าวมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
นักเรียนคะ หลังจากได้ฟังเพลงเมื่อสักครู่ เพลงในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เด็กๆคิดว่าเพลงนี้นะคะ กล่าวถึงใคร และในยุคสมัยใดคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ได้กล่าวถึง ในยุคอะไรคะ ไหนบอกสิคะ ในเพลงนี้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ไทยหรือความเป็นอยู่ในยุคกรุงหรือสมัยสุโขทัยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วในเนื้อเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าว แสดงถึงความเป็นอยู่ หรือความเป็นมาของคนในยุคดังกล่าวอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะว่า เด็กๆ นักเรียนสามารถตอบได้ทุกคนเลยค่ะว่า ในสมัยก่อนนั้น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แปลว่า มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ แล้วพระมหากษัตริย์ไทยก็ยังดูแลความเป็นอยู่ประชาชนแบบพ่อปกครองลูกนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ลองสังเกตภาพนี้สิคะว่า เป็นภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของแผนที่ประเทศไทยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ากว่าจะมีแผนที่ประเทศไทยให้นักเรียนได้ชมในวันนี้ หรือมีแผ่นดินไทยให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ เรามีที่มาอย่างไร เพราะบรรพบุรุษไทยใช่ไหมคะ ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองและปกป้องพื้นแผ่นดินไทยให้กับคนไทยไว้ค่ะ นักเรียนคะ คุณครูแจ๋วแหววอยากจะให้เด็กๆ ได้รู้จักความเป็นมาของประเทศไทยกันสักนิดหนึ่งนะคะ และหลังจากฟังเรื่องราวที่ครูพูดไปแล้ว เด็กๆ นักเรียนทุกคนต้องช่วยกันตอบคำถามนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีค่ะ ประเทศไทยเดิมชื่อสยาม และได้เปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2482 นักประวัติศาสตร์ได้กำหนดให้อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรเริ่มแรกของไทย ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1792 และอาณาจักรสุโขทัยได้สิ้นสุดลงเมื่อถูกรวมกับอาณาจักรอยุธยา ซึ่งอาณาจักรอยุธยาได้มีการก่อตั้งอาณาจักรขึ้นในปีพุทธศักราช 1892 มีความเจริญรุ่งเรืองมาก เป็นอาณาจักรที่ก่อตั้งยาวนานถึง 417 ปี มีการปกครองแบบหัวเมือง และมีการค้าขายกับต่างประเทศ และอาณาจักรอยุธยาได้สิ้นสุดลง เพราะพ่ายแพ้ต่อการทำสงครามกับพม่า ในปีพุทธศักราช 2310 ต่อมาได้มีทหารที่กล้าหาญช่วยกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยอีกครั้ง และได้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี และได้ก่อตั้งยาวนานถึง 15 ปีนะคะ จึงสิ้นสุดลง ต่อมาได้มีการก่อตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้รับทราบความเป็นมาของสยามประเทศหรือประเทศไทยมาแล้ว คุณครูแจ๋วแหววอยากจะถามคำถามสัก 5 ข้อ ลองตอบในใจดูนะคะ และช่วยกันตอบนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า อาณาจักรเริ่มต้นของไทยคืออาณาจักรอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ อาณาจักรสุโขทัยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 อาณาจักรอยุธยาเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชใด ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมคะ ถ้าใครตอบไม่ได้ ลองย้อนกลับไปฟังเสียงคุณครูเมื่อสักครู่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาถามภายหลังค่ะ ข้อ 3 ค่ะ อาณาจักรใดที่ก่อตั้งยาวนานที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ อาณาจักรอยุธยานั่นเองค่ะ ยาวนานถึง 417 ปีค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ อาณาจักรใดที่มีทหารกล้าช่วยกอบกู้เอกราชเพื่อสร้างราชธานีใหม่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ว้าว เก่งมากเลยค่ะ อาณาจักรธนบุรีค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ปัจจุบันนักเรียนอาศัยอยู่ในอาณาจักรใด อาณาจักรใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ง่ายใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้รับทราบเรื่องราวของประเทศไทย นักเรียนก็คงจะได้ทราบแล้วว่าวิวัฒนาการของการสถาปนาอาณาจักรไทยนั้น เริ่มต้นมาจากอาณาจักรอะไรคะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ และตามด้วยอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรธนบุรี และสุดท้ายขณะนี้ก็คืออาณาจักรรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งอาณาจักรไทยนั้นมีพัฒนาการมาอย่างยาวนาน โดยแต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานีหรือศูนย์กลางของการปกครองในช่วงเวลาต่างๆ ตามลำดับนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ได้ทราบแล้วว่า 1 อาณาจักรอะไรนะคะ นักเรียนลองตอบสิคะ เก่งมากค่ะ อาณาจักรสุโขทัยค่ะ 2 อาณาจักรอยุธยาค่ะ 3 อาณาจักรธนบุรีค่ะ และ 4 อาณาจักรรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบวิวัฒนาการของการสถาปนาอาณาจักรไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลองไปบันทึกลงใน Mind Mapping หรือผังมโนทัศน์ดูนะคะว่าความสำคัญของอาณาจักรไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเป็นอย่างไร ซึ่งที่ครูนำให้ชมในวันนี้หรือดูเป็นตัวอย่างตรงนี้เด็กๆสามารถลองไปฝึกทำที่บ้านดูนะคะนักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้รับทราบถึงความสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทย และวิวัฒนาการของการสถาปนาอาณาจักรไทยไปแล้ว ทีนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าในฐานะที่เราเป็นเยาวชนไทย เราควรจะนำสิ่งความรู้หรือเรื่องราวต่างๆที่ได้รับรู้ในวันนี้นำไปสู่การปฏิบัติจริง คุณครูมีสถานการณ์จำลองหรือสถานการณ์เรื่องบางเรื่องที่เด็กๆสามารถคิดตามและลองตอบคำถามไปดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้ก็คือสถานการณ์ของเรื่องหนูนิดเยาวชนไทยหัวใจรักชาติค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ หนูนิดได้เข้าชมคลิป The Diary ประวัติศาสตร์ กับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย หนูนิดชอบมาก ปิดเทอมปีนี้ หนูนิดจึงชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร เพื่อตามล่าหาความจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย และได้เข้าชมนิทรรศการประวัติความเป็นมาของคนไทย ได้พบเห็นวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ และอาวุธโบราณต่างๆ ที่พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตได้ใช้ในการสู้รบ และพบพระพุทธรูปบางองค์ มีรอยไหม้ดำ และถูกตัดเศียร ทำให้หนูนิดสงสัยว่า เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น แล้วยังพบกับศิลาจารึกของจริง แต่ยังสงสัยว่าคนไทยมีอักษรไทยมาตั้งแต่อดีตจริงหรือ เมืองเก่ามีจริงหรือไม่ ทำให้หนูนิดอยากไปเจอเมืองเก่าโบราณที่ทำให้รู้ว่ามีอักษรไทยใช้อยู่ที่ใดของประเทศไทย ลองมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่ฟังเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนคิดว่า พระมหากษัตริย์ไทยและบรรพบุรุษไทยมีความสำคัญอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ หลายคนได้ลองตอบมาแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยเป็นผู้ก่อตั้งสถาปนาอาณาจักรไทย และบรรพบุรุษไทยของเราได้ปกป้องบ้านเมืองกอบกู้เอกราชให้มีแผ่นดินอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนรู้สึกอย่างไร กับสถานการณ์ที่หนูนิดชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร และคิดว่าหนูนิดเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด ข้อ 3 ค่ะ นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อไปชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ลองคิดตามนะคะ 2 3 ข้อผ่านไปแล้ว ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ นักเรียนสามารถหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยด้วยวิธีการใดอย่างไรบ้าง และข้อที่ 4 อยากฝากให้คิดนะคะ นักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากษัตริย์ไทยมีความสำคัญอย่างไรกับคนไทยของเรา คุณครูจะมีใบกิจกรรมให้นักเรียนลองฝึกทำค่ะ และในสัปดาห์หน้าเราจะได้ลองนำสิ่งที่นักเรียนตอบมา ลองมาบอกเพื่อนๆว่านักเรียนตอบว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ นักเรียนคะนี่คือใบฝึกทักษะกระบวนการคิดขั้นสูงหน่วยการสถาปนาอาณาจักรไทยนะคะซึ่งในข้อมูลตรงนี้จะมีสถานการณ์เรื่องหนูนิดเที่ยวกรุงเก่าสุโขทัยที่ครูได้เล่าเรื่องราวไปเมื่อสักครู่ให้เด็กๆลองเขียนคำตอบจากเรื่องที่เล่ามานะคะแล้วสัปดาห์หน้าลองนำคำตอบของนักเรียนมาคุยกับเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนหน่วยสถาปนาอาณาจักรไทยเรื่องวิวัฒนาการอาณาจักรไทยของเรานะคะซึ่งคุณครูคิดว่าเด็กๆหลายคนอาจจะยังจำเรื่องราวต่างๆยังไม่มากนะคะจำได้ไม่เพียงพอไม่เป็นไรค่ะให้เด็กๆลองกลับไปอ่านทบทวนหรือไปอ่านในหนังสือประวัติศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่3ดูนะคะซึ่งจะมีเรื่องราวความรู้ต่างๆเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะคุณครูคิดว่าสำหรับวันนี้เด็กๆคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานซึ่งมีทั้งคลิปวิดีโอมีเรื่องราวที่ชวนคิดนะคะแล้วเรามาพบกันในหน่วยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ